สวัสดีครับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับ กับช่วงการเขียนโปรแกรมไปกับบอร์ด Arduino วันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มต้นการเขียนโปรแกรมนะครับ น้องๆที่ติดตามเราทางรายการ Tinkercad แล้วก็บอร์ด Arduino นะครับ เราก็จะใช้ตัววงจรแบบนี้ในการ test นะครับ แต่วันนี้เราก็จะแปลกตาไปเนาะว่านี่เราจะมีของจริงครับ อันนี้คือบอร์ดของจริงนะครับ เอ ซี เอ ห้า เนี่ย สมมุติถ้าเราดูอย่างเงี้ย เราไม่อยากไปแปลว่า เอ ซี เนี่ยคือ เอส ดี เอ นะครับ เอ ห้า คือ เอส ซี แอล เอส ดี เอ เอส ซี แอล ตามเมาส์เลยนะครับ เอส ดี เอ เอส ซี แอล แต่สมมุติถ้าน้องๆ นี่ครับ เห็นไหมตรงนี้ไหมครับ เอส ซี แอล เอส ดี เอ ก็คือขาเดียวกันนะครับ แต่ขอต่อมาให้ตรงนี้ต่างหากเลยนะครับ เอส ซี แอล เอส ซี แล้วก็จะมีจอ จอนี่เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ เป็นแบบตัวนี้เป็นแบบ ยี่สิบคูณสี่ นะครับ แล้วก็จะมีไมโครชิปที่ใช้แปลงตัวนี้นะครับ อ่า แล้วเราจะเอาวงจรตัวนี้ที่ใน Tinkercad เป็นเป็นตัวอย่างเนาะ แล้วทางผมเนี่ยก็จะต่อตัวนี้ต่อวงจรจริงไปให้ดู โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันก่อนเลยกับตัวจอนะครับ เนี่ยครับ เอส ซี แอล เอส ดี เอ วี ซี ซี เก้า เนาะ ก็จะไล่แบบนี้เลย น้องก็ต่อสายเข้าไปเลยครับ อันนี้คือสายจัมป์นะครับ ฟับ ตอนนี้ก็เห็นไหมครับ S เอส ซี แอล เนี่ยเป็นสีแดงนะ เอส ดี เอ สีส้ม วี ซี ซี สีเหลือง แล้วก็กาวสีเขียวนะครับ แล้วก็มาของจริง อ่ะ กาวสีเขียวนะครับ ต่อไปเลย แล้วก็ไฟ ห้าโวลต์นะครับ นี่สีเหลือง กาว เห็นไหมครับ สีเขียว ไฟ ห้าโวลต์ สีเหลืองนะครับ สีแดงเนี่ยจะเป็น เอส ซี แอล เนาะ S เอส ซี แอล เอส ดี เอ สีแดงกับสีส้มต่อไปเลย นี่เห็นไหมครับ อ่า คราวนี้เราได้แล้ว เราต่อวงจรได้แล้วเรียบร้อย ต่อวงจรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาสาย ยู เอส บี มาเสียบ ฟับ โปรแกรมขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็วันนี้เราจะมาพามาเขียนโปรแกรมตัวนี้กัน เราก็เปิดตัว Arduino ขึ้นมาเลย อ่ะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วครับ อันนี้คือโปรแกรมเริ่มต้น ตัวโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เนี่ย ตอนนี้ของผมอ่ะ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่งสาม นะครับ อ่ะ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเตรียมการเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก่อนจะเราจะเริ่มนะ เราก็ น้องๆก็ต้องมาดูที่ Tool ตรงนี้นะ Tool แล้วก็ลงมาเลือกบอร์ด ที่เราใช้นะครับ บอร์ดที่เราใช้ก็เป็น Arduino Uno ถูกไหมครับ อ่า แล้วก็ COM port นะ เราเลือกใช้เป็น COM สามนะครับ อืม แล้วก็จะมานี่นะครับ เข้ามาที่ไฟล์ ก่อนจะเริ่มนะครับ เข้ามาที่ไฟล์นิดนึง Preference นะ น้องๆต้องติ๊ก Display Line Number นะครับ เพื่อจะให้มีตัวบรรทัดขึ้นอย่างนี้นะครับ ตรงตรงช่องอัปโหลดตรงนี้นะครับสองตัวเนี้ยเราก็ต้องติ๊กไปด้วยนะครับ ตัวหนังสือตรงเนี้ยตัวเบอร์สิบหกเนี่ยเอ่อ editor font size นะครับ ก็เลือกเป็นขนาดที่น้องๆต้องการนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเราก็ต้อง include เอ่อ library ที่เราจะใช้กับจอ แอล ซี ดี ไอ ทู ซี นะ ก็คือ include liquid crystal นะครับ underscore ไอ ทู ซี dot h เนี่ยมาก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะเรามีการที่เราจะประกาศ ฟังก์ชันนะครับ โดยการที่ว่าเรามีการเรียกใช้เอ่อ liquid crystal underscore ไอ ทู ซี เนี่ยผ่าน ชื่อที่เรียกว่า แอล ซี ดี นะ เวลาเราจะเลือกใช้ ฟังก์ชันต่างๆ ในตัว liquid crystal ไอ ทู ซี เนี่ย เราก็จะเรียกใช้ผ่านคำว่า แอล ซี ดี นะครับ ไอตัว ศูนย์ เอ็กซ์ สองเจ็ด เนี่ย มาจากตัวนี้ครับ ตัวนี้เลย นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ สองเจ็ด อ่า แล้วเราจะรู้ยังไงว่าบอร์ดเราเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ สองเจ็ด หรือเปล่านะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ ไม่ได้จำเนาะ ถ้าไม่ได้จำเนี่ยน้องๆก็ดูบรรทัดตรงนี้เลยครับ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง ไม่ได้จำดูบรรทัดนี้นะ แล้วก็ดู ชื่อไมโครชิปตัวเนี้ย อ่า ชื่อไมโครชิปนี้ครับ ชื่อไมโครชิปตัวนี้นะครับ P C F แปดห้าเจ็ดสี่ T นะ แปดห้าเจ็ดสี่ T นะ ไม่ใช่ เอ ที นะครับ น้องๆก็มาดูตัวนี้ นะครับ แปดห้าเจ็ดสี่ T นะ แล้วก็ไม่ได้จำก็คือจะเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ สองเจ็ด เนาะ แต่ถ้าเป็นอีกเบอร์หนึ่ง เอ ที เนี่ยจะเป็น สาม เอฟ นะครับ แต่ถ้ามีการจำเนี่ยก็จะเป็นไปตามรหัสพวกนี้นะครับ โอเค เอ่อ ยี่สิบ เนี่ยครับ ก็คือจำนวนตัวอักษรต่อบรรทัดที่จะแสดงได้ นะครับ คือรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็คือจะเป็น สิบหก ตัวอักษร แล้วก็มี สอง บรรทัด รุ่นนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นรุ่น ยี่สิบ ตัวอักษรนะครับ สี่ บรรทัด ยี่สิบ ตัวอักษร สี่ บรรทัดนะ เราก็ใส่ไป ยี่สิบ แล้วก็จำนวนแถวก็คือ สี่ นะครับ ตามนี้เลย จากนั้นนะเราก็ Setup เนี่ยเราก็จะประกาศ serial begin นะ แล้วก็จะมีการประกาศใช้ฟังก์ชันตัวให้ตัว แอล ซี ดี เริ่มต้นนะครับเนี่ยครับก็มี serial begin เก้าพันหก เนาะ แอล ซี ดี begin ก็คือเปิดใช้งานตัว แอล ซี ดี เนาะเอ่อตัว แอล ซี ดี ตัวเนี้ยมาจากที่เราประกาศไว้ข้างบนนี้นะครับ ถ้าเราประกาศข้างบนนี้เป็น แอล ซี ดี X ตรงนี้เราก็ต้องเรียก แอล ซี ดี X นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น แอล ซี ดี X เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน backlight นะครับ จากนั้นในโปรแกรมในรูปเนี่ยเราก็พี่สืบพิมพ์เขียนไว้แล้วเนาะ อ่าเราก็จะมี serial begin จะมี serial print นะครับ เป็น แอล เอ็น ก็คือเป็นการ print ข้อความคำว่า test แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ทุกๆ ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการเคลียร์หน้าจอ หน้าจอตัวนี้นะครับ จะมีเคลียร์ทุกๆ ครั้งนะครับ เอ่อเพื่อจะให้มีการลบข้อความเก่าออกนะครับ แล้วก็จะมีการ แอล ซี ดี set cursor ก็คือจะเป็นตรงเนี้ยตัวศูนย์เนี่ยตำแหน่งเนี่ยก็คือจะเป็นตำแหน่งในบรรทัดนะครับ สมมุติเราต้องการให้เริ่มต้นที่ตัวแรกเลย เราก็ใส่เลขศูนย์นะครับ แต่สำหรับที่พี่สืบใส่หนึ่งไปตรงนี้ก็จะเป็นบรรทัดที่หนึ่งนะ บรรทัดแรกเนี่ยบรรทัดแรกเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับ รวมเป็นสี่บรรทัดโอเคนะครับ อ่าปริ้นข้อความอะไรออกมาเนาะก็เป็น แอล ซี ดี print นะปริ้นข้อความว่า test แล้วก็หน่วงเวลาไว้ห้าร้อย millisec นะ อ่าเราลองมาเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขศูนย์ให้ดูให้น้องๆดูนะครับ อ่าเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์เนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่บรรทัดแรกนะบรรทัดแรก โอเค ตรงเนี้ยถ้าน้องๆไม่มั่นใจก็ verify ก่อนเนาะ verify เครื่องหมายถูกปุ๊บลอง verify ดูครับว่าผ่านไหมดูขอดตรงนี้ให้ดีนะครับ มันจะขึ้นเรื่อยๆ ขอดสีเขียวเนี่ยครับ อ่า ตอนนี้กำลัง verify อยู่นะครับ อ่า verify ผ่านแล้วเนาะ เราก็อัปโหลดโปรแกรมลงไปเลยครับปุ๊บคอยดูนะครับ แต่ถ้าน้องๆมั่นใจไม่ไม่อยากลอง verify ก่อนเนาะอยากลองอัปโหลดทีเดียวเลย ก็กดปุ่มนี้เลยครับอัปโหลดก็จะทั้ง verify ทั้งอัปโหลดในตัวนะครับ เห็นไหมครับ ข้อความก็ไปอยู่บรรทัดแรกแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาเขียนให้ครบทั้ง สี่ บรรทัดดูนะครับ แล้วก็ copy วางนี้เนาะสักสี่ชุด เอาง่ายๆเลยครับน้องๆอ่านี่บรรทัดที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรทัดที่สามอันนี้บรรทัดที่สี่นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ข้อความต่างๆเนาะ A B C D E F G H นะ ลองดู อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ อันนี้ก็ลองพิมพ์เป็นชื่อช่องนะครับ C H O P เนาะ C R A F T ครับ Chop Craft นะครับ อ่าบรรทัดสุดท้ายก็ Hello นะ Hello เนาะ โอเค แล้วก็อัปโหลดเลยนะครับเราก็มารอดูกันนะ มาดูนะครับน้องๆ นี่กำลังติดตั้งโปรแกรมอยู่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ A B C D E F G H เนาะ แล้วก็เลขหนึ่งถึงหก แล้วก็ชื่อช่องนะครับ แล้วก็สวัสดี เห็นไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ เราก็สามารถให้บอร์ด Arduino เนี่ยโชว์ข้อความต่างๆ โชว์ค่าต่างๆ ที่เราวัดได้ผ่านจอ LCD นะครับ เพื่อจะเป็นการแสดงผล แสดงค่า เพื่อนำไปประยุกต์ใช้งานในด้านต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านใดน้องๆท่านใดมีคำถามนะครับ สามารถสอบถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามทางแฟนเพจ Facebook นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่สืบลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย